มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านหรู การตกแต่งสุดอลังการของนางเอกสาวสวยหุ่นดี ผิวขาวออร่า อย่างเกรซกาญจน์เกล้าด้วยเศียรเกล้านั่นเองค่ะ บ้านสวยหลังนี้ของเธอเป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่มากๆ ทั้งรายการ The Guest ที่สนิทคนดัง รายการตีท้ายครัวก็เคยไปเยี่ยมชมมาแล้ว อยู่ที่หมู่บ้านศรีวลี มีเนื้อที่ถึง 18 ตารางวา บ้านมีอายุประมาณ 35 ปีแล้ว ซึ่งคุณพ่อของเธอซื้อมาในราคา 1 ล้านบาทกว่าๆ ในตอนแรกซื้อเพียงหลังเดียว ต่อมาก็ซื้อมาเรื่อยๆ บริเวณรอบๆบ้านร่มรื่นมากๆ มีสนามหญ้า ต้นไม้น้อยใหญ่นานาพันธุ์มากมาย มีน้ำพุอยู่ 3 จุดตามหลักฮวงจุ้ย มีรูปปั้นนกกระยางสีชมพูและสีขาว เราไปชมความอลังการของภายในบ้านกันเลยดีกว่าค่ะ ภายในบ้านตกแต่งหรูหรา โดยมีห้องรับแขกถึง 3 ห้อง 3 สไตล์เลยทีเดียว คุณพ่อของเธอเป็นคนตกแต่งบ้านเองทั้งหมดเลย ห้องแรกเป็นห้องรับแขกสไตล์จีน เพราะคุณพ่อเป็นคนจีน การตกแต่งเยอะมากๆ แต่ละชิ้นก็หรูหราและมีความเป็นมงคลอีกด้วย สำหรับห้องรับแขกห้องนี้เป็นสไตล์ตะวันตก เฟอร์นิเจอร์ดูมีระดับ เพิ่มความหรูหราด้วยของตกแต่งที่เป็นชิ้นใหญ่ ทั้งยังมีเปียโนอยู่เกือบทุกห้อง เพราะคุณพ่อของเธอชอบให้ลูกๆเล่นเปียโนนั่นเอง ส่วนห้องต่อมาตกแต่งสไตล์ฝรั่งเศส เฟอร์นิเจอร์สุดหรูทั้งนั้น และมีความอลังการกว่าห้องอื่นๆ แต่ว่าห้องนี้ไม่ค่อยได้ใช้งานสักเท่าไหร่ และส่วนห้องนี้มีโซฟาสีขาวที่ดูสบายๆ เป็นห้องที่เกรซชอบมานั่งเล่นนั่นเอง และใกล้ๆกันเป็นโต๊ะรับประทานอาหาร มีเก้าอี้สวยๆสีม่วง ห้องรับประทานอาหารห้องนี้ก็มีชุดโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ เน้นความหรูหราเช่นเคย เป็นบ้านหรูที่นอกจากจะมีของตกแต่งอลังการแล้ว ยังมีภาพลูกๆทั้ง3คนของบ้านติดไว้หลายๆมุมอีกด้วย ในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ